เลยน้องที่มาตามเพจ Facebook เลย
ต้องมาเช้าๆแล้วแบบเนี้ยผมก็บอกพิกัดเขาว่าเนี่ยขายอยู่ตรงตลาดนี่แหละ
ที่มาจากนู่นจากนี่บอกว่า
มีตามมาเลยใช่ไหม
เออมีตามมาเลย
ก็ของอร่อยอะนะ
บอกว่าน้อง
บอกว่าดูในคลิปมาใช่ไหม
ที่ ดูในคลิปมีคลิปที่เขามาลง
เนี่ยคนดูเยอะครับลงในเพจผมแล้วคนเขามาคอมเมนต์มาแชร์แล้วก็ตามมัน
คนดูเยอะ ไหนเพจพี่อะไรนะ
หน้าหม้อครับ
หน้าหม้อ
หน้าหม้อใช่ใน Facebook
ไหน
ใช่
นึกว่าลูกค้า
นี่ไงกระเพาะปลาอยู่หน้าหม้อพอดีเนี่ยเป็นหม้อเลย
ก็ว่าลูกค้าก็ว่าเฮ้ย ที่เข้ามาจากที่อื่นเลยที่อยู่ไกลเลยบางคนบอกงี้นะ
อ๋อ
อยู่ไกลเลยว่ะ
ของดีอ่ะคุณภาพอะอร่อย
มาไกลเลยน้องที่มาตามเพจ Facebook เลย
ต้องมาเช้าๆแล้วแบบเนี้ยผมก็บอกพิกัดเขาว่าเนี่ยขายอยู่ตรงตลาดนี่แหละ ใช่ครับ
นี่ถึงว่าพารถติด <laughs> แต่ดีที่บอกใช่ไหม
เออ นี่โชคดีเลยนะมาแล้วเจอเนี่ยผมนึกว่าหมดแล้วเนี่ยปกติ
ก็เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะความจริงประมาณ10ใช่บางวันจะหมดเร็ว
สายก็หมดแล้วนะ อืม
ถ้าวันอย่างวันเลขออกหรือวันพระนี่จะหมด
อืม
ประมาณ9 โมง 10 โมงนะ
อืม
อืม พรุ่งนี้นะน่าจะหมดก่อน10 โมง ครับ
มาโดนกันได้ครับอยู่ในตลาดพารากอนนี่แหละลองขับรถวนดูสามล้อ
ใช่
นี่ อร่อยจริงนะไม่ต้องปรุงเลยเขากลับไปนี่แต่ถ้าชอบแบบ ปรุงก็ใส่เครื่องปรุงได้เขาก็ให้ไปด้วย
อันนี้ที่
ผมออกมาตอนเช้าเหมือน ไม่เจอ2 วันแล้วอะแต่ว่าวันไหนแล้วผมจำไม่ได้ว่าผมออกมาตอนเช้า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่เข้า
ไม่ขายใช่ไหมไม่ได้มาขายใช่ไหม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่มา
ไม่มาใช่ไหม
บอกลูกค้า
ดังนั้นถ้าใครมาศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไม่เจอนะมาวันอื่น
จันทร์ อังคารพุธดีกว่า
จันทร์อังคารพุธได้
ไปทัวร์3 วัน
แหมของอร่อยนะต้องหากินยากมันธรรมดานะมันมี story อย่างนี้แหละนะ <laughs> ไม่ใช่พ่อค้าไม่ว่าง
10
ขอให้ลูกกลมๆมันเนี่ยกลมๆอะไรเออนะผมชอบ
ได้ ใช่ เยอะอยู่
นี่เครื่องในนะชอบกินมาก คือถ้าใครมาไม่มาอะไรนะจันทร์อังคารพุธใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จันทร์อังคารพุธดีกว่าครับไปเจอกระเพาะปลาแบบจุกๆแบบนี้เลย มีลูกค้าตามมาจริงๆนะมี FC ที่ดูที่ติดตามนะครับก็แวะมา อุดหนุนเงินพ่อค้า ดังเลยจริงๆคนดูเยอะมากในเพจ200,000 กว่าผมก็ตกใจเหมือนกันนะ
กี่วันพี่ กี่วัน
ตั้งแต่วันนั้นอ่ะที่ผมมาซื้อล่าสุดอ่ะใช่
เหรออ๋อก็ไม่กี่วันแล้วเนาะเพราะตั้งแต่วันนั้นก็ประมาณอาทิตย์หน่อยๆไม่เกินประมาณ10
อ่า ใช่ผม
วันแล้วเนาะ
เพราะปกติในเพจอ่ะจะไม่มีคนดูเยอะขนาดนั้นปกติจะเป็นใน YouTube ไง
ตอนนี้คนจะดูเกี่ยวกับอาหารเยอะมาก
เออผมส่วนใหญ่ผมลงใน YouTube ไงคนจะดูเยอะแต่คือวันนั้นมาถ่ายสั้นๆน่ะมันไม่กี่นั้นเองไม่กี่ไม่ถึงนาทีเลย
ครับ บางทีเขาดูเพราะอะไรเขาอยาก ไปเปิดบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะพี่นะ
อืม
เนี่ยแต่ว่าลูกค้าอยากเปิดร้านอยากเปิด
นะกระเพาะปลาที่มันเป็นของที่แบบหากินยากหน่อยอะแต่อร่อย ไม่ใช่
เอาสองใบเลยเนาะถ้วยนะ
ใช่ใช่ครับซื้อไป แบ่ง นี่ครับกับเรื่องราวของร้านกระเพาะปลานะครับ ขายก็ถูกด้วยนะ ผมไปติดตามนะครับ